ตัวใหญ่ตรงนี้
มาแล้วนี่ไงตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้พวกเรา Gailga TV อยู่กันที่วัดโนนสุวรรณมาทำอะไร
มาให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิด
<laughs> ปลาดุกวันนี้จะพามาดูปลาดุกตัวใหญ่นะครับ
ใช่ที่ไว้บ้านปื้มตอนนั้นไม่ค่อยมีปลาดุกตัวใหญ่
เดี๋ยววันนี้เกียวก้าจะพาไปดูปลาดุกตัวใหญ่ไปกันเลยไหนวันนี้ได้อะไรมา อาหารปลา1 กิโล เดี๋ยวพ่อพาลงไป อ้าว เรียกกันมาก่อนแล้ว พี่ไม่เกียวเรียกกันมาแล้วไปดูนะน้องๆไปดูปลาดุก ปลาดุกในวัดตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนด้วย
อ้าววินทำอะไร
หันปลาดู
ให้อาหารปลาดุกเหรอครับไหนปลาดุกมายัง
มาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเยอะกว่านี้อีกคอยดู พี่มิเกียวโยนใกล้ๆตรงนี้หน่อยโยนใกล้ๆตรงนี้หน่อยให้มันมาใกล้ๆพ่อจะได้ถ่ายให้ เพื่อนๆดูว่าตัวใหญ่แค่ไหน
ตรงนี้น้ำไม่มีแล้วอ่ะ
นี่มันจะมาตัวเล็กๆตัวเล็กๆจะเริ่มมาก่อน
ตรงนี้น้ำไม่ค่อยมีตัวเล็ก
ตัวเล็กวินไปนั่งตรงนั้นกับพี่ไปแล้วเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ปลาดุก
ปวดขา
ดูปลาดุกเดี๋ยวตัวใหญ่ๆมันจะเริ่มมา พอรู้ว่าพี่ไม่เกี่ยว กับวิน เอาอาหารปลามาให้เดี๋ยวมันจะเริ่มมาตัวใหญ่ๆ
นี่
เดี๋ยวจะให้มันคลานขึ้นมาบนนี้ให้ปลามันคลานขึ้นมากินบนนี้เดี๋ยวดูนะเราจะได้เห็นปลาดุกตัวใหญ่ๆกันมาแล้วนี่ไงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เดินมา
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
น้องๆเห็นกันไหมตัวตรงนั้นน่ะ
นี่ไงเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มาแล้ว
อุ้ยมันมีปลาตะเพียนด้วยน้องๆ
อยู่ตรงไหนครับ นี่ไงปลาตะเพียนก็มีปลาตะเพียน
ไม่ใช่มีแค่ปลาดุกนะ
เอาโยนอีกแล้ววินช่วยพี่ มิเกลโยนแล้ว โยนไปเลย
โอ้
โอ้เริ่มมาแล้ว
ดูสีน้ำสิ
นี่ โยนตรงนี้โยนใกล้ๆนี่ตรงนี้แล้วให้มันมา
ไม่มาเลย
ไหนใครไม่มา
มาแล้ว
มาแล้วไหนมาแล้วมาแล้วไหน นี่โยนใกล้ๆตรงนี้แหละจะได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ไงโอ้ มาแล้วตัวใหญ่ๆเริ่มมาแล้วโยนอีกโยนใกล้ๆวินช่วยพี่โยนแล้ว วินช่วยพี่โยนแล้ว เร็ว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 นะมันเริ่มมาแล้วไงตัวใหญ่ๆนี่ไง
น้องๆเห็นตัวใหญ่ตรงนั้นไหม
นี่ไงนี่ไงไปดูมันอ้าปากทีเดียวกินหมดเลย ดูนะ นี่ไงนี่ไง
ว้าวตัวใหญ่
นี่ไง
วินโยนดีๆหน่อยสิ
นี่ไง นี่ไงตัวใหญ่โอ้
มันตกหมดแล้ว
โยนใกล้ๆแล้วโยนอีกแล้วช่วยกันโยนอีกแล้วมันมาเยอะแล้วเร็ว เร็วๆพี่มิเกลเอาโยนใกล้ๆตรงนี้พอแล้วลูกโยนใกล้ๆตรงนี้เร็ว โยนใกล้ๆให้มันมาใกล้ๆให้ปลาดุกมาใกล้ๆนี่ อย่างนั้นแหละครับนั่นไงมาแล้วโยนอีกโยนอีกโยนแบบความเร็วสูงเลย ความเร็วสูง ให้ปลาดุกมาเยอะๆโอ
หันไป้ดูข้างหลังสิ
อะไร ไก่ตกใจโอ้ยเจ้าหมานี่มาทำไม นั่งไปมันไม่ทำอะไรหรอกลูก
เกือบตกน้ำ
วินายโยนต่อแล้วโยนต่อไม่ต้องไปสนใจมัน
มันเดินไปไหนไม่รู้นะมันก็
ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วโยนต่อแล้ว โยนต่อเร็วต่อเนื่องเร็วต่อเนื่องเร็วนั่งกับพ่อตรงนี้แหละมันไม่ทำอะไรหรอกนั่งนี่ไงมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวโยนมานี่ไงมันขึ้นมาแล้วน้องๆดูมันขึ้นมาแล้ว เอาโยนอีกโยนอีก วินโยนใกล้ๆอย่างนั้นนะครับนี่ไง เริ่มมาแล้ว ไม่ต้องไปสนใจมันเอ้าให้ปลาอย่างเดียว เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมากินแล้วให้มันขึ้นมากิน โอ้วันนี้พามาดูปลาดุกแบบใกล้ชิดเลย ตัวใหญ่มากเลยนี่ไง นี่ไง นี่ไงมันขึ้นมากินแล้วมันจะขึ้นมากินแล้ว โยนอีกลูกโยนอีกแล้ว โยนอีกแล้ว
กลับบ้านตัวใหญ่กว่านี้
มาแล้วนี่ไงตัวใหญ่เริ่มมาแล้ว
ไม่มาหรอก
เอาเร็วนี่ไงตัวใหญ่นี่ไง เห็นไหม อ้าปากใหญ่จังเลย
โอ้ยวินโยนเลยแพะ
ค่าทีเดียวเข้าปากมันเลยมันอ้าปากครั้งเดียวมันเข้าปากกันหมดเลย ดูสิตัวใหญ่มาก
อาหารเปียกๆมันเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
เงยนี่ไงหนวดไหนหนวดปลาดุกอยู่ตรงไหนวิน
นู่น พี่จะให้มันกิน
เอาวินช่วยพี่โยนอีกแล้วมันหายไปอีกแล้วเนี่ย ไปได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนี่ไง
เล็กเล็ก
ไหนเดี๋ยวพี่มิเกลโยนอีกแล้วโยนมาตรงนี้นี่ตรงที่พ่อถ่ายนี่ ตรงนั้นแหละนี่เดี๋ยวมันมานี่ไงมันมาแล้ว
ตัวเล็กจะต้องกินได้ไหมเนี่ย พญานาค
นี่ไง ตัวใหญ่มากปลาดุกวัดโนนสุวรรณ
อ้าปากรอก่อน พักหาย
นี่ไงโอ้
พระไม่อยู่ ตอนนั้นพระอยู่พระมานั่ง
นี่ไงนี่ไงเอาโยนอีกแล้วมันกำลังมาเยอะแล้วโยนมาอีกแล้ว โอ้ใหญ่มาก โอ้มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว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 โยนอีกโยนอีกต่อเนื่องต่อเนื่องโว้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 
เอาหายแล้ว
โว้ โยนอีกแล้วโยนอีกแล้ว
โบเอาหาย
หาไปแล้วพ่อปิดประตูแล้วพ่อไล่มันไปแล้ว โยนอีกแล้วโยนอีก ช่วยกันโยนอีกแล้วเด็กๆ ช่วยกันโยนอีกแล้วเด็กๆแล้วแล้วแล้วมันขึ้นมาขอแล้วไงปลาดุกขอแล้ว
โว้ยโยนไปเดี๋ยว
<laughs> ตัวเดียวอิ่มเลยเข้าปากเต็มๆ
แย่งกัน แย่งกัน
ใครแย่งกัน
ปลาดุก
ปลาดุกแย่งกัน
แย่งกัน
นี่ไง
ให้ปลาดุกเล็กไม่ได้
ปลาดุกเล็กไม่ได้กินเหรอเอาปลาโยนไปให้โยนไปไง พาวินโยนไปไกลๆหน่อยลูกให้ปลาดุกเล็กกินด้วยแล้ว
นู่นปลาดุกมันกินตรงนี้
อ๋อมันกินอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
มาทำไม
เนี่ยเจ้ายักษ์ ก็มาแย่งตลอดการ
ไม่สงสัยตัว
เอาโยนอีกแล้วโยนใกล้ๆตรงนี้แล้วให้เพื่อนๆดู
ถ้าจุ๊บแก้วเห็นตัวหนึ่งอ่ะตามันสีฟ้า
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมตามันเป็นสีฟ้าล่ะปลาดุก
ไม่รู้ทุกตัวมันตาสีดำ
ว้าวตัวใหญ่มาก
แย่งกัน
แย่งกัน ปลาดุกแย่งกันเหรอลูก วันนี้มานั่งให้อาหารปลาแบบใกล้ชิดเลย มาดูกันใกล้ๆเลยปลาดูตัวปลาดุกตัวใหญ่ๆ ใกล้ๆเลย ดูสิโอ้อ้าปากขอแล้วเลยพี่มิเกลโยนให้หน่อยแล้ว
เฮ้ยเข้าปากอีกแล้ว
อ้าปากขอเลย
คงสงสัยได้บ้านแล้ว
มือกลับ
ยังไม่เสร็จเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จก่อนให้หมดก่อน
ให้จ้าปากก่อน
เอาโยนอีกพี่มิเกลโยนอีกแล้วลูกแล้ว นู่นมันมาแล้วนะ โอ้ โห
แย่งปลาดุกแย่งกัน
ปลาดุกแย่งกันนี่ไงตัวใหญ่มาก
ตัวนี้มันพยายาม
แม่มัน
อย่าพึ่งฉันจะให้แก
แม่ปลาแม่ปลา
ครับแม่ปลาเหรอตัวไหนลูกมัน โอ้ขึ้นมา
โอ๊ยมันไม่ให้ไอตัวเล็กๆกินเลยอ่ะให้แต่ตัวเอง
เดี๋ยวให้มันขึ้นมา ดูมันขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมากินแล้วเอาปัด ที่เมื่อกี้ปัดที่มันอยู่บนพื้นให้มันลงไปในน้ำหน่อยให้มันกินหน่อยแล้ว
อันนี้มันเปียกน้ำหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมา เดี๋ยวมันได้กลิ่นมันก็จะขึ้นมา
พยายามจะขึ้นแล้ว
มันจะขึ้นมากิน ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยเอาเราโยนลงไปอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันจะเริ่มหายไปแล้วเนี่ย
เริ่มหาแล้ว
โอ้
หามันใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
มันอ้าปากทีเดียวดูดกินหมดเลย เอาปัดอยู่กับพื้นลูกอยู่ที่อยู่กับพื้นนะ นี่ นี่
เสร็จแล้ว
ปึ๊บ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 
พ่อโจ๊ก
นี่ไงโอ้ ดูมันตีน้ำ
เปียกดินเลย
เปียกบินเลย <laughs> อะไรนะปลาดุกมันทำอะไรบินนะ เปียกบินเลยเหรอปะหมดเสร็จแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
บายบายหมดแล้วนะปลาดุกอาหารเก็บขยะไปด้วยครับ ไหนพ่อดูซิหมดยังไหนบินลองโชว์ซิหมดยัง
หมดแล้วครับ
ไหนมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวพ่อให้มัน
ไหม หมูจะกิน
นี่ไง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยไป สวัสดีครับเสร็จแล้ววันนี้ให้อาหารปลามาให้อาหารปลาดุก จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายอย่าลืมติดตามคลิปต่อไป